สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเขาคิดยังไงสำหรับชาวสิงห์ไพ่ใบแรกสี่ไม้ราชินีถือดาบ สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย ใบสุดท้ายนะครับเก้าดาบ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับเท่าที่ดูอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะอย่าเพิ่งยึดติดอยู่กับความรู้สึกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังผูกพันธนาการความรู้สึกของเราเอาไว้หรืออย่าเพิ่งตีกรอบกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากจนเกินไปอิทธิพลของไพ่ขึ้นสี่เหรียญกับราชินีถือดาบนะครับผมเข้าใจนะว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะดูแบบเข้มงวดเคร่งครัดแล้วก็ตึงอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในความคิดของตัวเองมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวคุณเองได้รับความกดดันหรือความรู้สึกในเรื่องของปัญหาความทุกข์ใจในสิ่งที่คุณอาจจะดูมีแรง attack จากเขาคนนั้นนะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สบายใจมันเลยทำให้เราค่อนข้างตะกิดตะขวางใจทำให้เราค่อนข้างดูเหมือนกับตั้งป้อม action กับเขาคนนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ยึดติดในเรื่องของความรู้สึกมากจนเกินไปทำให้เกิดภาวะของความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดใจนะครับดังนั้นอะไรที่เรากำลังรู้สึกว่าเราท้อเหนื่อยแล้วก็เครียดอยู่กับมันให้เราพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นเข้าใจว่ามันลำบากกับการที่เราจะต้องปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเพราะนะครับเรายังไม่มองเขาเรียกว่าเรายังมองไม่เห็นโอกาสสิ่งใหม่ๆแต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจากไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่หมายถึงการมองโลกในแง่ดีหมายถึงการที่เราแบบเห็นถึงพลังงานของการที่อยากจะเปิดใจการยอมรับบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นนะหรือทำใจได้มากขึ้นทำให้เราแบบเปลี่ยนผ่านความรู้สึกในสิ่งต่างๆและอาจจะทำให้เกิดข่าวดีสี่ไม้สี่ไม้หนึ่งถ้วยมันคือความสำเร็จที่กำลังใกล้เข้ามานะครับสำหรับชาวสิงห์ถ้าคุณเคลียร์ปรับและก็ delete ความรู้สึกในเรื่องของความเป็น toxic relation ต่างๆออกไปได้มันจะทำให้ตัวคุณสามารถมองเห็นถึง การเริ่มต้นนะครับหรือว่าความสำเร็จในเบื้องหน้านะอันนี้คือการเริ่มต้นอันนี้คือความสำเร็จในเบื้องหน้าอย่างน้อยอ่ะเราตั้งเป้าในเรื่องของความรู้สึกในใจของเราให้ได้ก่อนนะครับแล้วมันจะค่อยๆรันไปตามสเต็ปนะถ้าเราเห็นถึงการเริ่มต้นมันก็จะเห็นจุดหมายปลายทางได้นะดังนั้นเนี่ยให้เราพยายาม ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงแน่นอนเราไม่ใช่ว่าปรับวันนี้พรุ่งนี้เห็นผลเลยโหถ้ามันทำได้ขนาดนั้นน่ะบอกเลยว่าคนคงไม่เศร้าจนถึงทุกวันนี้คงไม่มีโรคซึมเศร้าดังนั้นชาวราศีสิงห์ต้องให้ เวลากับ ความสัมพันธ์มากกว่านี้อย่าลืมนะครับว่าความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนใดคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยเข้าใจว่าบางครั้งเขาอาจจะแบบ กดดันเราเราก็เลยกดดันต่อนะครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดู ไม่ไปไหนนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนะทีเนี้ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยกำลังจะโคจรไปสู่เรือนลาภะแล้วนะครับก็คือตามจริงมันโคจรไปแล้วแหละพูดผิดนะครับเพราะว่านี่เป็นครึ่งหลังแล้วนะครับโคจรไปตั้งแต่วันที่สิบสามแต่ว่าคำพยากรณ์นี้สิบห้าแสดงว่าการโคจรของพระฤหัสเนี่ยไปแล้วนะครับไปถึงณจุดความสำเร็จไปถึงณจุดที่เป็นพระฤหัสนั้นเป็นสิงหเกณฑ์เป็นตำแหน่งลาภะเป็นตำแหน่งความรู้สึกโชคลาภความสำเร็จดีๆแบบนั้นเป็นต้นเนาะทีนี้เราไปต่อกันในลักษณะของความรักความสัมพันธ์เขาคิดยังไงเพิ่มเติมสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บ้างขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วยเจ็ดถ้วย นี่ มาอีกแล้วเก้าดาบแสดงว่าไพ่ double เลย สี่ถ้วยก็มา ใบสุดท้าย The Magician นะครับอิทธิพลใต้สำหรับ Empress โอเค นี่ไงสิ่งที่เราต้องการคือ Empress ไม่ใช่ราชินีถือดาบนะครับการที่คุณเป็น Empress เนี่ยมันจะดีกว่าการเป็นราชินีถือดาบมากๆเลยนะแน่คือราชินีถือดาบเนี่ยถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้นะเพราะถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจบอ่ะคุณอยากไปคุณเป็นราชินีถือดาบมันจะทำให้เราเข้มแข็งและเราตัดชุบเลยนี่เป็นราชินีถือดาบได้เลยนะเพราะคุณทนอยู่กับความคิดอ่าอะไรหลายๆอย่างมาเยอะเขาทำกับคุณไว้มากคุณเกิด ความรู้สึกกดดันมามากแล้วคุณรู้สึกว่าคุณฟุ้งซ่านมาเยอะแล้วคุณนอยถึงขีดสุดแล้วที่คุณจะไปต่อนะครับในสำหรับบางคนเนี่ยนะครับเลือกที่จะไม่ทนนะเท่าที่ดูถึงแม้จะยังไม่มีไพ่จบนะครับมันมีความรู้สึกที่เรายังทุกข์อยู่เพราะเรายังยึดติดแต่ผมคิดว่าอีกไม่นานมันกำลังจะหลุดพ้นละสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณปรับมุมมองใหม่ถ้าเกิดเรามีพละกำลังความรู้สึกให้เราพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนทำหน้าที่ในสิ่งที่เราควรทำนะครับแล้วก็พยายามเติมเต็มในสิ่งที่เรา ต้องการ แล้วคุณจะได้รับความรู้สึกดีๆ คุณต้องปรับมุมมอง คุณต้องปรับความคิด คุณต้องปรับ mindset หลายๆอย่าง เพราะถ้าเกิดคุณมองในทาง negative คุณจะมองไม่เห็นโอกาส เพราะคุณจะไปตั้งป้อมกับเขา แล้ววันๆก็มีแต่จะทะเลาะ มีแต่จะเคลียร์ มีแต่จะนั่นจะนี่ ทุกอย่างมันไม่เป็นอันทำ หรือไม่เป็นอันที่จะเป็นรักแล้วอ่ะ มันกลายเป็นความรู้สึกความชัง เป็นความรู้สึกที่มันแบบ เอิ่ม เหมือนเหมือนซอมบี้อ่ะ เออ ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ดังนั้นปรับและแก้ไขจะดีกว่านะครับ เยียวยาดีกว่า ในบางครั้งหาทางออกได้ไปต่อ หาทางออกไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็แค่รักตัวเอง แล้วค่อยๆ หันออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็ move on นะครับ เพราะความสัมพันธ์อ่ะมันบอก เขาบอกว่าไพ่บอกว่าความรักยังสามารถปรับและเปลี่ยนแปลงได้ อย่างที่บอกไปพระหัสบดีกำลังจะโคจรมาเป็นตำแหน่งสิงหาเกณฑ์แล้ว เป็นตำแหน่งความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากสำหรับชาวสิงห์นะครับ และดาว ราหูคือดาวคู่จะโค จะโคจรมาอยู่ในภพเรือนปัตตนินะครับ มาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับ เป็นตำแหน่งความมั่นคงนะ เป็นตำแหน่งเล็งรักมันเป็นตำแหน่งที่คุณกับเขาจะมองเห็นกันและกันเสมอไปนะครับ ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ในตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาเดือนนี้เข้าแล้วนะครับ แต่คุณยังมีความรู้สึกที่ยังแบบเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ เพราะในบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะยังมีความรู้สึกว่าแบบ เอ่อ มันเป็นช่วงอดีต แล้วคุณก็เอามายึดติดในช่วงของปัจจุบันเพราะว่าการที่ดาวราหูเนี่ยเล็งลัคนามีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียสำหรับชาวสิงห์ แต่ถ้าเป็นราศีอื่นแย่หมดเลย แต่ถ้าเป็นราศีสิงห์มีข้อดีด้วย เพราะราหูเล็งลักอย่างน้อยก็ได้ตำแหน่งความว่าเกษตรบดีนะ เออ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับและเปลี่ยนแปลง มันถึงจะเข้าที่เข้าทางนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่ดาวราหูเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในราศีสิงห์เนี่ย จริงๆมันเป็นพินทุบาทในทุกราศีเลย ยกเว้นราศีสิงห์ที่จะเป็นพินทุบาทครึ่งเดียวถามว่าทำไมเป็นพินทุบาทครึ่งเดียว เพราะว่าราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของคู่ เวลาโคจรมาปุ๊บอะมันสร้างความอิทธิพลของความเหนื่อยใจหนักใจก็จริงนะ แต่มันก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณด้วย เพราะไพ่บอกว่าการที่ดาวราหูมาเนี่ย มันจะเกิดความมั่นคงกับชาวราศีสิงห์ด้วย แต่มันก็จะสร้างความ รู้สึกในเรื่องของความจมนะครับจมอยู่ในความรู้สึกมากเกินไป อินกับความรู้สึกมากเกินไป หรือเราอาจจะแบบ ค่อนข้างที่จะดูแบบ ซีเรียสเกินไป อันนี้ต้องผ่อนคลาย ต้องปล่อยวางนะครับ บางทีเราก็อาจจะคิดนอกกรอบนอกเกณฑ์มากเกินไป ทำให้ความสัมพันธ์มันดู มันดูตอนอิสระก็อิสระมากไปตอนตึงก็ยึดติดเลยนะเพราะว่าอะไรดาวราหูมีสองด้านนะครับปล่อยวางกับยึดติดมันเป็นดาวอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นดาวสองขั้วนะครับดาวหูเนี่ยไม่แน่ไม่นอนบางทีอ่ะพอได้ปักหลักก็โหจมปักกับคนนั้นแต่ถ้าเกิดพอได้ปล่อยก็ปล่อยไม่สนอะไรเลยนอกกฎนอกเกณฑ์ไปหมดเลยนะครับไม่สนอะไรทั้งสิ้นเลยนะไม่ผูกมัดไม่ผูกพันเลยก็ได้นะครับดาวราหูมันเป็นดาวสองขั้วมันตอบไม่ได้เลยว่าตกลงแล้วเรากับเขาอ่ะจะไปในทางใด ตามจริงตอบได้อยู่แต่ว่าเราต้องดูในแผนที่ในดวงชะตานิดนึงนะครับว่ามีดาวอะไรมาสัมพันธ์กับราหูนะครับ อย่างดาวราหูเล็งรักปกติเนี่ยมันก็แค่เขาอาจจะไม่ได้แบบนอกลู่นอกใจนอกทางกับเราแต่เขาอาจจะแบบหว่านเสน่ห์นั่นนู่นนี่กับคนอื่นบ้างแต่เขาอาจจะไม่ได้เอาจริงจังแต่ถ้ามีดาวอื่นนะโดยเฉพาะดาวจันทร์ดาวอังคารนะครับนะดาวเสาร์อย่างเงี้ยบอกเลยว่าถ้าอยู่ใน ราศีสิงห์หรืออยู่ในราศี กลุ่มตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่าอืมซุปเปอร์พินทุบาทนะครับอันนี้มันแล้วแต่บุคคลเนาะอันนี้เราตอบไม่ได้เพราะว่านี่เป็นดวงโดยรวมนะครับเราต้องไปดูดวงส่วนตัวนะครับในทาง horasat ไทยถึงจะตอบได้อันนี้ในทาง horasat ไทยหรือจะดูไพ่ก็ได้แต่ทาง horasat ไทยเนี่ยมันจะดูภาพรวม ครอบคลุมไปทั้งปีแล้วแม่นยำมากด้วยแต่ไพ่เนี่ยนะครับมันก็แม่นยำในลักษณะ หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากนั้นก็ต้องเช็คใหม่อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วแต่การดูดวงของแต่ละคนนะครับว่าจะอินกับอะไรยังไงแต่ว่าบอกไว้เลยว่ายังไงความรักความสัมพันธ์มันเริ่มมาละเริ่มมีหนทางละอยู่ที่ตัวเราตัดสินใจแล้วก็จะเอ็นเอียงไปทางไหนนะครับประมาณนี้เนาะโอกาสของความรักที่ดีและมั่นคงก็ยังพอมีแค่เราต้องรู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆกลับมาโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะเขาคนนั้นยังมีความรู้สึกดีแล้วยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณอยู่นะครับถ้าเราลดความรู้สึกในเรื่องของภาวะอารมณ์และความกดดันลงไปเลิกหน่อยมากขึ้นก็จะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับนี่เป็นเพียงคำพยากรณ์โดยภาพรวมให้กับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เท่านั้นแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอด Line boopaya ห้าเก้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ